สวัสดีครับ พบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับผมเปียก Art Thailand สาธิตการวาดสีน้ำรูปที่สิบสอง ลงน้ำให้ทั่วกระดาษครับ ลูบน้ำให้เปียกทั่วกระดาษเลย เพื่อเวลาลงสี background สีจะได้ผสมผสานกัน คลิปนี้ยังหลงวนเวียนอยู่ในป่าอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ไปไหน ยังวาดป่าวาดน้ำตกอยู่เหมือนเหมือนเดิม พูดง่ายๆว่ายังวนเวียนอยู่ในป่า เพราะว่าป่านั้นมีมนต์เสน่ห์และเป็นธรรมชาติที่น่าจะวาดเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกป่าเขาลำเนาไพรนะครับ เป็นสิ่งที่น่าหลงไหล โดยเฉพาะช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน ก็ต้องอาศัยจินตนาการวาดป่าเขาลำเนาไพรไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งโอกาสดีๆก็คงจะได้ไปเที่ยวและได้นำอุปกรณ์ติดตัวไปเพื่อวาดสถานที่จริงสักครั้งหนึ่ง เพราะความรู้สึกที่ผ่านมาที่จำได้ คิดว่านานเสียเหลือเกินครับที่ไม่ได้ไปดูของจริงสถานที่จริงในการวาดนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการวาดภาพเหมือนนะครับ ก็ดูแบบสำหรับการวาดทิวทัศน์ก็ใช้แต่จินตนาการ ยังนานเสียเหลือเกินครับ ไม่ได้ออกไปวาดของจริงสักที คิดว่านานมากตั้งแต่สมัยเรียนก็ว่าได้ ฉะนั้นน่าจะมีโอกาสนะครับที่จะได้ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในการวาดสถานที่จริงๆสักครั้งหนึ่ง สงสัยว่าจะมัวแต่ดื่มเหล้าเข้าคาราโอเกะอยู่นะครับ หลายปีที่ผ่านมา แต่ก็การดื่มนั้นก็ได้งดดื่มเป็นเวลามันครบหนึ่งปีแล้วครับ จังหวะที่โควิดเริ่มเข้ามา มันจังหวะดีจริงๆครับ <laughs> ก็ได้หยุดไปเลยครับ มาถึงทุกวันนี้ก็น่าจะปีหนึ่งเต็มๆพอดีครับ ก็ต้องขออนุโมทนาให้กับตัวเองด้วยครับ ที่รักษาศีลข้อห้าได้สำเร็จ ตั้งแต่หลายปีดีดักที่ผ่านมา คลิปนี้ก็วาดจากใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ผมจะทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีการ อัดเสียงเพลงเข้ามามั่ง เป็นการพูดคุยกับท่านผู้ชมบ้างนะครับ สำหรับการทำคลิป คิดว่า ต้องคุยบ้างแหละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการที่น่าเบื่อหน่าย <laughs> หรืออาจจะเบื่อไปยิ่งขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ คิดว่า คงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ และก็อาจจะมีการสอดแทรกนะครับ ความรู้ทางเรื่องของศิลปะเข้ามาบ้างนะครับ เรื่องของการจัดภาพนะครับ การวางภาพยังไงให้มีความสมดุลอะไรประมาณนี้นะครับ กับเรื่องของสี นะครับ เทคนิคการวาดเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูไปก็ฟังผมคุยไปแล้วก็ นะครับ ดูการวาดภาพไปในตัวนะครับ ซึ่ง จะทำให้คลิปดูไม่น่าเบื่อหน่ายจนเกินไป ช่วงนี้ คือผมจะวาดแต่รูปทิวทัศน์ซะมากเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นผมวาดนะครับ รูปคนเหมือนนะครับ เทคนิคการวาดรูปคนเหมือนก็สามารถ ร่วมสนุกหรือ ส่งแบบดาราที่ท่านอยากจะให้วาด มาให้ผมวาดให้ดูได้นะครับ ผมยินดีครับ เพราะผมก็เพิ่งเริ่มทำคลิป ก็อยากจะ มี ปฏิสัมพันธ์นะครับกับ ผู้ที่ดูคลิป ฉะนั้นก็สามารถจะคอมเมนต์หรือนะครับ อยากเห็นผมวาดรูปคนเหมือนรูปดาราคนไหนอะไรก็แล้วแต่สามารถส่งรูปมาได้นะครับ หรือเป็นบอกมาได้ครับว่าเป็นใคร อาจจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลหรือ อะไรก็ที่ท่านชอบนะครับ ผมสามารถสาธิตการวาดให้ดูได้นะครับสำหรับการวาดภาพเหมือน แต่ช่วงนี้ก็ผมจะ วาดภาพ ทิวทัศน์เป็นส่วนใหญ่ ครับสบายสบายกับสไตล์การวาดภาพของเปียก Art Thailand นะครับ ก็จะมีการวาดภาพทิวทัศน์นะครับ รูปสิงสาราสัตว์ต่างๆ และการวาดภาพเหมือนนะครับ ซึ่งผมก็จะทยอยทำคลิป นะครับ ออกมาเรื่อยๆ เพื่อให้ผู้สนใจได้เป็นแนวทางการศึกษานะครับ หรือการปฏิบัติ นำทางในการศึกษาวิชาศิลปะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง เพราะแต่ละคนนั้นย่อมมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกัน ในการนำเสนอ เมื่อผมคิดได้ดังนี้ ผมจึงได้ทำคลิปออกมาเพื่อ นำเสนอให้ท่านผู้สนใจได้มีโอกาสเลือกรับชม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพูดมากจนเกินไป เรามาโฟกัสในการชมการวาดภาพ แล้วก็ฟังเสียงเพลงประกอบในการวาดได้เลยครับ
Everybody shake it, baby.
Everybody shake it, baby. Baby. Everybody shake it, baby.
ครับฟ้ายังมีการเปลี่ยนสีนาลีย่อมมีวันเปลี่ยนใจ ชมคลิปการวาดภาพต่อไปครับ ศิลปะการครองเรือนเพื่อนคนหนึ่งสมัยดื่มเหล้าได้กล่าวไว้ว่าเล็กสั้นขยันซอยอันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆมากครับแต่ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่า
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Baby.
ศิลปะคำคมได้กล่าวไว้ว่าตำราเรียนได้แต่ว่าอย่าไปยึดต้องรู้จักพลิกแพลง